ผลสำรวจคะแนนนิยมของผู้ที่ประชาชนให้การสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีของนิดาโพลล่าสุดนะคะมีชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะโดยที่คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีคะแนนตามมาเป็นอันดับที่3และ4ค่ะส่วนอันดับที่2นั้นคือกลุ่มคนที่ยังมองว่ายังไม่มีใครเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามค่ะมีการจับตากันว่าผลโพลที่ออกมานั้นจะส่งผลต่อพรรคเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันก่อนหน้านี้ค่ะว่าชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งที่จะมาถึงค่ะ เพราะว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ไว้วางใจใครแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตั้งแต่การตั้งคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็มีแรงกระเพื่อมหรือว่าคลื่นใต้น้ำเบาๆค่ะแล้วก็ส่งผลออกมานะคะในรูปแบบของการที่มีสสไหลออกนะคะประกอบกับเผชิญกับแรงดูดอย่างมหาศาลของพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลด้วย อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้นะคะก็ต้องมาดูค่ะว่าผลโพลนี้จะไปเขย่าบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอย่างไรนะคะในส่วนของปัจจุบันนี้นะคะเมื่อมาดูค่ะมีรายชื่ออยู่3ท่านด้วยกันค่ะก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะที่ไปเป็นประธานพรรคไทยสร้างไทยแล้วคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคุณชัยเกษมนิติสิริค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะคุณชัชชาติได้ไปกล่าวปัจฉิมกถาในวาระ 90 ปีประชาธิปไตยไทยโดยมีการระบุในช่วงหนึ่งนะคะว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ซึ่งก็ทำให้มีการตีความนะคะว่ามีการส่งสัญญาณหรือว่าเป็นนัยยะทางการเมืองใดๆหรือไม่ กระทั่งคุณชัชชาตินะคะได้อธิบายในเวลาต่อมาค่ะว่าเขาไม่ได้ทะเยอทะยานนะคะเป็นการพูดตลกๆไปว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็แปลกให้มีแคนดิเดตนายกแต่ไม่รู้จะให้ลาออกที่ไหนซึ่งตนเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีให้ลาออกหรือไม่แต่ตอนนี้เนี่ยเอาผู้ว่ากทมให้ดีก่อนค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนนะคะตรวจสอบในเรื่องนี้เนี่ยพรรคการเมืองต่างๆนะคะจะยังไม่สามารถปรับเปลี่ยนบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ในห้วงเวลานี้ค่ะเนื่องจากจะต้องรอนะคะให้มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่เสียก่อนนะคะซึ่งก็สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยก็คาดการณ์กันว่านะคะรัฐบาลจะอยู่จนครบวาระนั่นก็หมายความว่าจะมีการนะคะปรับเปลี่ยนบัญชีรายชื่อได้นั้นก็ต่อเมื่อนะคะมีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ก็คือในห้วงหลังเดือนมีนาคม 2566 ไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในตอนนั้นนะคะจะมีการถอดชื่อคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ออกจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ต้องไปทำในห้วงเวลานั้นค่ะ หรือว่าจะมีชื่อของคุณชัชชาติอยู่ต่อไป ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรนะคะ ถ้าคุณชัชชาติยินยอมค่ะ ถึงแม้ตอนนั้นจะยังเป็นผู้ว่ากทมอยู่ก็สามารถทำได้ค่ะ หากพรรคเพื่อไทยอยากจะให้คุณชัชชาติเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ถ้านะคะจะเอาชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเข้าไปใส่ในบัญชีนะคะ ก็ต้องทำในห้วงเวลานั้นเช่นเดียวกันนะคะ และก็ต้องมาจับตาดูค่ะว่าจะยังมีชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วอาจจะมีชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งเพียงคนเดียวก็เป็นไปได้ค่ะ